สวัสดีครับ เรื่องแปลกแต่จริง เรื่องที่มักจะไม่ค่อยจะมีและเกิดขึ้นในประเทศอื่นๆ แต่มันเกิดขึ้นในประเทศไทย อย่างเช่น รัฐบาลทำงานด้วยมาตรการที่เข้มแข็ง จนสามารถควบคุมโรคไม่ให้ขยายและกระจายตัวไปสู่สาธารณชน จนได้รับการชื่นชมจากนานาชาติ นานาประเทศ แต่ดูแต่ดูเหมือนคนไทยบางจำพวกจะไม่พอใจ กลับสร้างข่าวบิดเบือน เพื่อจะใช้ในการโจมตีให้ร้ายรัฐบาลของตนเอง แล้วยังพานไปด่าทอดูหมิ่นเหยียดหยามประเทศชาติของตนเอง ทำอย่างกับว่าหาจุดอ่อนเพื่อจะโจมตีศัตรูอย่างไรอย่างนั้น มันทำกันอย่างนั้น นับว่าเป็นเรื่องที่ชั่วร้ายมากสำหรับเผ่าพันธุ์มนุษย์คนไทย สัตว์ชนิดใดที่ไม่รัก ไม่หวงแหน ปกป้อง ขยายเผ่าพันธุ์ของตนเองให้ดำรงอยู่ต่อไป อย่าว่าแต่ไดโนเสาร์เลยครับ สัตว์จำพวกนี้หาคุณค่าใดๆต่อโลกใบนี้ยังหาไม่ได้เลยครับ เมื่อมาดูฝ่ายค้าน ความจริงก็ไม่รู้จะเรียกว่าฝ่ายไหน เพราะฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านเมื่อพูดถึงบริบททางการเมือง เรามักจะเรียกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ไม่ได้อยู่ในพรรคการเมืองร่วมรัฐบาล ว่าเป็นฝ่ายค้าน แต่กลับมาบีบางคนบางจำพวก ไม่ได้เป็นสส แต่กลับมาอ้างว่าเป็นฝ่ายค้าน แต่ก็เอาเถอะครับ ไม่ว่ากัน เพราะถึงอย่างไรก็ยังไม่มีการอ้างว่าเป็นสสฝ่ายค้าน เอาเป็นว่าให้คนจำพวกนี้ได้กอดติดคำว่าฝ่ายค้านบ้าง แต่เป็นไปได้ก็เพียงฝ่ายค้านนอกสภา ฝ่ายค้านที่อุปโลกขึ้นมาเอง แอบอ้างว่ามีหน้าที่เสมือนสสในสภา แต่ความเป็นจริง มันก็คือการค้านข้างถนน หรือค้านนอกสภาเท่านั้น ความรู้เมื่อมาดูความรู้ทั้งไอ้ตี๋ทั้งเจแว่นจมูกบาน ต่างก็เสนอแนะรัฐบาลไปในทางเดียวกัน ว่าต้องทำอย่างนั้นว่าต้องทำอย่างนี้ ขอโทษนะครับ สองคนนี้นำเสนอนั้น เป็นหนูน้อยเลยครับ ผู้ใหญ่เขาทราบดี และเขาก็ทำกันทุกเมื่อเชื่อวัน มันไม่ได้เป็นการค้นพบโลกใหม่แต่อย่างใด หนูก็เล่นไปตามประสาของหนูนะ อย่าโม้โอ้อวด คุยโม้โอ้อวดไปในกลุ่มของพวกหนูก็แล้วกัน อย่าได้ปีนโต๊ะมาเสอะมาเสนอบนโต๊ะประชุม นะหนูนะ หนูรู้ไหมว่ารัฐบาลนั้นบริหารงานไปตามกรอบของกฎหมาย ที่เราเรียกกันว่านิติรัฐ จะทำอะไร จะออกมาตรการใด มันต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย ซึ่งพวกหนูๆไม่รู้หรอกว่ากฎหมายนั้นมีความสำคัญอย่างไร ต้องปฏิบัติตามอย่างไร ตรงนี้หนูหนูทั้งสองไม่รู้ เพราะหนูนั้นยังเล็กยังเด็กมาก ยังเข้าใจไม่ได้ด้วยซ้ำยังเข้าใจผิดคิดว่าการละเมิดกฎหมายคือสิทธิ์ด้วยซ้ำไป หนูรู้ไหมว่าเมื่อเกิดกรณีเกิดโรคระบาด รัฐบาลจะออกมาตรการใดด้วยวิธีการใดต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย ไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาล จะทำนอกกรอบกฎหมายนั้นมันทำไม่ได้ ถามว่ากฎหมายครอบคลุมไว้ได้ทั้งหมดหรือ ลุงขอตอบว่าได้ ครอบคลุมเอาไว้ทั้งหมดทุกเรื่องแล้ว กรณีที่เกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำไมต้องประกาศให้เป็นโรคติดต่ออันตรายในราชกิจจานุเบกษา นั่นคือการประกาศเพื่อจะใช้มาตรการควบคุมโรคติดต่อตามกฎหมาย นั่นคือพรบโรคติดต่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในเมื่อเนื้อหา ในเนื้อหาพรบนี้ มีมาตรการต่างๆเอาไว้มากมาย เพื่อจะปกป้องเพื่อจะป้องกันการระบาดของโรค ลุงขอบอกว่าในพรบนี้ มีครบถ้วนเพื่อจะควบคุมโรครายนี้ โดยเฉพาะมาตรการที่พวกหนูๆแนะนำมานั้น มันไม่ใช่การค้นพบโรคใหม่ ไม่ใช่การค้นพบวิธีการมาตรการใหม่แต่อย่างใดนะหนู มันมีอยู่แล้ว โรคติดต่ออันตราย โรคติดต่ออันตรายหมายความว่า โรคติดต่อ ที่มีความรุนแรงสูง และสามารถแพร่ไปสู่ผู้อื่นได้อย่างรวดเร็ว นี่คือคำนิยามความหมายตามมาตราสี่ของพรบโรคติดต่อ เมื่อประกาศว่าเป็นโรคติดต่ออันตราย มันจึงต้องจัดการป้องกัน การแพร่ระบาดของโรคให้เป็นไปตามที่พรบนี้กำหนด ซึ่งมันมีเนื้อหามากมาย เช่นทุกจังหวัดต้องมีกรรมการจังหวัด พร้อมระบุถึงอำนาจหน้าที่เอาไว้ครบถ้วน อย่างมาตราสามสิบเอ็ด เจ้าบ้านหรือแพทย์ที่รักษา หากพบผู้ต้องสงสัย ว่าเป็นผู้ป่วยได้รับเชื้อโรคติดต่ออันตราย ต้องแจ้งเจ้าพนักงานทันที หรือสถานพยาบาลใดพบผู้ป่วยหรือผู้ต้องสงสัยว่าจะป่วย โรคติดต่ออันตราย ต้องแจ้งเจ้าพนักงานทันทีเช่นเดียวกัน และยังมีมาตรการอื่นๆอีกมากมาย อำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงาน มันมีอยู่ในหมวดที่หกและหมวดที่เจ็ดของพรบนี้ มีอำนาจมากมายครบถ้วนพอที่จะให้อำนาจกับเจ้าพนักงานได้ทำหน้าที่ ไม่ว่าจะสั่งปิดสถานที่กักกันกักบริเวณผู้ต้องสงสัยหรือมีอำนาจนำตัวผู้ต้องสงสัยนั้นไปรับการตรวจหรือกักตัวไว้ตรวจสอบ เหล่านี้ก็ทำได้ทั้งหมด เมื่อมีการพบผู้ป่วยบริเวณใดสถานที่ใด เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะลงพื้นที่สอบสวนสืบสวนทันโรคทันที ดังลุงบอกไปหลายคลิปแล้วว่า เขาทำกันทันที แต่เขาไม่ได้โฆษณา ไม่ได้บอกไม่ได้แจ้งให้ทุกคนรู้ นี่คือผู้ประดิษฐ์ทองหลังพระ การที่เรารู้เส้นทางของโรคก็ล้วนมาจากเจ้าหน้าที่เกือบทั้งสิ้น ภาพการทำความสะอาดตรงนั้นตรงนี้ก็ล้วนมาจากมาตรการของเจ้าพนักงานสาธารณสุขเกือบทั้งหมด เพราะฉะนั้น เจเว่นสมุกบาน และไอตีหัวโจกหลอกเด็ก อย่าทำเป็นเนียนครับอย่าเอามาตรการที่รัฐทำอยู่ มาแนะนำให้รัฐทำมาโฆษณาว่ารัฐต้องทำอย่างนั้นรัฐต้องทำอย่างนี้ อย่าลืมว่านั่นคือมาตรการที่รัฐบาลทำอยู่แล้ว ทำตามกฎหมายอยู่แล้ว ลุงไม่อยากแนะนำให้ไปอ่านพรบโรคติดต่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพราะว่าคนจะพวกนี้อ่านกฎหมายเอาใจความไม่ได้ โดยเฉพาะไอ้ตีหัวโจกหลอกเด็กนั้น ไม่น่าจะอ่านกฎหมายเข้าใจ ก็ได้แต่ฝากได้แต่ถามว่ามาตรการตามกฎหมาย มาตรการที่รัฐบาลทำมาหลอกเด็กว่านั่นคือมาตรการที่กลั่นมาจากสมองของตนเอง นั่นมันเด็กจริงๆเมื่อมาถึงตรงนี้ มันชัด มันชัดเจนมากว่าไอ้ตีนั้นไม่มีความรู้เรื่องบริหารรัฐบริหารประเทศ จึงไม่รู้ว่านิติรัฐนั้นคืออะไร อย่างกรณีเกิดโรคระบาด เมื่อรัฐบาลมองเห็นถึงอันตรายของโรคระบาด รัฐบาลก็ต้องประกาศให้ชัดเจนว่าโรคระบาดแบบไหน เมื่อรัฐบาลประกาศให้เป็นโรคติดต่ออันตราย เมื่อมันเป็นโรคติดต่ออันตราย รัฐบาลจึงต้องใช้มาตรการต่างๆเพื่อควบคุมป้องกันการระบาดของโรค ด้วยกฎหมาย นั่นคือพรบโรคติดต่อ สองห้าห้าแปด มาตรการต่างๆที่จะต้องมาใช้ก็ต้องอยู่ในกรอบที่พระราชบัญญัตินี้กำหนด อย่างที่ลุงบอกไปแล้วว่าเมื่อพบผู้ป่วยผู้ต้องสงสัยว่าป่วยด้วยโรคติดต่ออันตราย ที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เจ้าหน้าที่ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบต้องลงไปสืบสวนสอบสวนโรคในทันที ด้วยการปิดสถานที่ที่นั้นหรือ หรือทำความสะอาดฆ่าเชื้อในสถานที่เหล่านั้น รวมถึงสืบสวนสอบสวนหาผู้ที่อาจจะได้รับเชื้อมาตรวจสอบ มากักตัวหรือมาตรวจหาเชื้อก็ได้ นั่นคือปกติที่ทางการไทยทำอยู่เป็นปกติ แต่ไอตีและเจเว่นจมูกบานไม่รู้ ไม่รู้จึงหลงผิดหลงผิดในบทบาทของตนเอง แทนที่จะตรวจสอบว่ารัฐบาลได้ทำตามกฎหมาย ทำตามมาตรการที่กฎหมายกำหนดไว้หรือไม่ กลับหลงผิดกลับหลงผิด ไปเสนอเรื่องที่รัฐบาลทำอยู่แล้ว หรือว่า หรือว่าไม่สามารถชี้ชัดหาความจริงได้ว่ารัฐบาลไม่ได้ทำหรือทำอะไรที่มันขัดต่อกฎหมาย มันหาไม่ได้ใช่ไหมครับจึงเสนอมาตรการที่รัฐบาลทำอยู่แล้ว ว่านั่นคือไอเดียของตนเอง เพื่อจะหลอกลวงสาวกของตนเอง ไม่น่า แม้จะเป็นการหลอกลวงคนของตนเองก็ไม่สมควร ส่วนเด็กๆก็เช่นกัน หยุดโง่ และอย่ายอมให้มันหลอกอีก ไม่เชื่อลุง ก็ไปเปิดพรบโรคติดต่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดู ไปอ่านไปทำความเข้าใจ มีเหตุข้อสงสัยก็ถามผู้รู้ แต่ที่สำคัญอย่าได้ไปถามนักกฎหมายส้มเน่าก็แล้วกัน แล้วก็จะรู้ว่า ไอ้ตีเสนอนั้น เขาเขียนเป็นกฎหมายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้ว แล้วก็คลุมเนื้อหาได้มากกว่าที่ไอ้ตีและเจแว่นจมูกบานบอกเสียอีก และรัฐบาลก็ยึดหลักกฎหมายนี้ในการทำงาน นี่คือ หลักนิติรัฐ สวัสดีครับ